ตอนนี้ค่ะประชาชนหลายคนนะคะกำลังจับตามองนะคะ ครับ ในเรื่องของเงินดิจิทัล wallet นะคะเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลของรัฐบาลนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะรัฐบาลนะคะได้ออกมาแถลงนะคะความคืบหน้าโดยยืนยันว่าไตรมาส 4 ของปีนี้คือช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะไปจนถึงเดือนธันวาคม ประชาชนจะได้รับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนนะคะ และจะมีการประชุมสรุปรายละเอียดทั้งหมดภายในวันที่ 10 เมษายนนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีเสียงของพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เห็นด้วยแต่ก็อยากให้รัฐบาลค่ะ ปรับเงื่อนไขบางอย่างด้วย จะเป็นอย่างไรไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
พี่อยากให้เขาแบบใช้ได้ทั้งทุกจังหวัดอ่ะ ไม่ใช่แค่จังหวัดนั้นแล้วก็อำเภอนั้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราอยู่จังหวัดกาญเราใช้สุพรรณอะไรเงี้ยได้ มันจะดีกว่าหรือเอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันแย่ตรงนี้ อยากให้เขาทำจริงแล้วก็ให้เห็นผลจริง ๆ อย่างที่เขาพูดเขาบอกไว้อะค่ะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยเหลือได้ เพราะตอนนี้มันแย่มากค่ะ
ก็อันแรกเลยก็คือจะเอามาใช้ต่อยอดในร้านเราอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นร้านอาหารนะคะ เราก็ต้องมีทุน ถ้าได้เงินจำนวนนี้มาก็ถือว่าดีเลยอะค่ะ ได้เอาไปใช้จ่ายมาซื้อเป็นทุนหมุนเวียนในร้านค่ะ ก็อยากจะให้รัฐบาลจ่ายเร็วๆค่ะ รออยู่นะคะ